หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
รายการนี้สบายๆออย
โอเค
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการร้านป้ายยา เอวันนี้ร้านป้ายยาเราต้องขอต้อนรับสมาชิกใหม่ของเรานะครับนั่นก็คือน้องออยนั่นเองเย้
สวัสดีค่ะ
นะฮะน้องออยนี่ผมรีวิวน้องออยก่อนเลยแล้วกันนะก็เป็นคนสาวน้อยเรียบร้อยน่ารักนะฮะ
เพื่อเลยค่ะ
<laughs> มันได้ใช่ไหมอ่ะโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าออย
ค่ะ
วันนี้พี่เก่งมีของจะมาป้ายยาออยปกติออยนี่เป็นคนยังไงออกกำลังกายไหม
ไตรมาสละหนึ่งครั้ง
ถือว่ากำลังดีเลยนะพี่เก่งว่าถ้ามันอาจจะเยอะไปนิดนึง <laughs> เอางี้แล้วกันไม่ต้องพูดถึงออกกำลังกาย เอาดูแลสุขภาพก่อนกินอาหารนี่เลือกไหมอร่อยหรือเน้นสุขภาพ
เน้นอร่อยก่อน
โอเค
ชีวิตแบบอยู่เพื่อกิน
อืมและการนอนเราเป็นไงบ้างเรานอนเพียงพอไหมหรือว่าแบบ
ค่อนข้างหลากหลาย แต่ว่าก็จะพยายามให้อยู่ในแบบหกเจ็ดแปดชั่วโมงบวกบวก
ซึ่งก็รู้สึกว่าตอนนี้เป็นไงชีวิตโอเคดีอยู่แล้ว
เมื่อยตื่น
เมื่อ
<laughs> ตื่นมาแล้วแบบไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าระหว่างการนอนมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่าเออตื่นมาแล้วรู้สึกว่าก็แบบนอนไม่ค่อยอิ่มไม่ค่อยพออะไรอย่างเงี้ย
โอเคได้เลย งั้นวันนี้พี่เก่งมีของจะมาป้ายยาออยซึ่งตัวนี้ก็คือเจ้า Whoop นั่นเองนะฮะ Whoop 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 อ่ะ Whoop Whoop นี่คืออะไร Whoop ก็คือเป็นสายแบบนี้แหละไว้ใส่ข้อมือโดยตัวเครื่องไม่มีอะไรเลยเป็นสายผ้าแล้วก็มีเครื่องซึ่งเป็นพลาสติกแล้วก็มีมีแสงที่มันคอยยิงวัดคลื่นหัวใจวัดอะไรอย่างเงี้ยโดยตัว Product เนี่ยมีแค่นี้จบแล้ว
โอเค วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกการติดตาม ไม่ใช่ อ่ะโอเค ยังไงต่อมูฟนี้
นะ ซึ่งแต่ว่าตัวนี้ คือตัว Product มันแค่นี้แหละ
อ่า
นะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะความสามารถของเขาเนี่ยก็คือเอาไว้คอย track ดูว่าร่างกายเราเนี่ยทำอะไรอยู่บ้างวันวันหนึ่งเนาะดูจากการเต้นของหัวใจโอ้โหตอนนี้ออกรายการกับออยแล้วตื่นเต้นมากเลยหัวใจเต้นแรงอ่าอย่างเงี้ยหรือว่าพี่เก่งไปวิ่งออกกำลังกายมาใช้พลังงานเยอะเงี้ยมันก็จะรู้ว่าเฮ้ยวันนี้เราใช้พลังงานเยอะนะเรามีความเครียดสูงแบบเนี้ยแล้วก็นอนดีไหมเข้านอนกี่โมงมัน detect เองเลยนะแต่ว่าหัวใจของมันเลยก็คือมันเนี่ยจะพยายามบอกเราเว้ยออยว่าเนี่ยที่ออยทำงานอยู่เนี่ยมันเครียดนะออยนอนไม่พอนะออยต้องนอนเพิ่มคือต้องการที่จะทำให้เราเนี่ยปรับเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของเราให้ดีขึ้นนั่นเอง
แล้วมันก็จะบอกแบบ real time เลยแบบว่ามันก็จะมี noti ขึ้นมาระหว่างวัน
ใช่คืออย่างตอนนี้ใช่ไหมมันก็จะมีบอกเราเลยว่าตอนนี้มัน track อะไรเราอยู่บ้างกดตรงไหนวะ
จากคนที่ใช้มาแล้วกว่าสองเดือนนะคะ
<laughs> เดี๋ยวเลยนี่อ่ะ stress monitor นี่เนาะซึ่งวันนี้เอาจริงๆไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่อ่ะนะเพิ่งจะมาเครียดตอนอยู่กับออยเนี่ยนะ
อืม
<laughs> แล้วก็เนี่ยมันก็จะวัดว่าทั้งวันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ดูเมื่อคืนนอนเป็นยังไงนอนดีนอนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ถ้าในมุมพี่เก่งอะใช้เคยใช้ Apple Watch มาแล้วเหมือนกัน แล้วแบบเอออะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเราอยากจะใช้ Whoop อะไรอย่างเงี้ย
Apple Watch Garmin Ultra Human Ring ไอ้แหวนเนี่ยที่ใส่นะ ใช้มาครบทุกอย่างแล้ว คือจริง ๆ แล้วเนี่ยทุกอย่างอ่ะมันทำงานเหมือนกันหมด ก็คือมันมีไอ้เลเซอร์เขียวๆเนี่ยที่มันคอยวัดหัวใจเราเนี่ย ทุกอันมันวัดได้หมดเลย แต่ว่าที่แตกต่างก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันมีแอปของมัน ที่มันมีไอ้พวก เอ ไอ ต่างๆ ที่คอย recommend เราได้ ว่าออกกำลังกายการไปวิ่งเออวันนี้ทำได้ดีแล้วนะทำอีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกเนี้ยมันทำให้เราอะรู้สึกอยากจะพัฒนาตัวเราเองให้ดีขึ้นในทุกวัน
เฮ้ย
อืม นี่คือ keyword เลยคือเวลามีคนถามพี่เก่งว่าทำไมต้องซื้อ Whoop ด้วยพี่เก่งบอกว่า มันเปลี่ยนชีวิตเรา เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่า เออวันนี้ฉันอยากนอนเร็วแล้วล่ะพรุ่งนี้ฉันก็อยากจะตื่นให้ตรงเวลา เพื่อที่ทำให้ค่าตัวเลขอะมันดี ในขณะที่ตัวอื่นอ่ะมันก็วัดแหละ แต่มันไม่ไม่มีแอปที่คอยมาบิ้วหรือว่าแบบนอนเถอะวันนี้นอนเร็วเถอะอย่างเงี้ย
ไม่คือหมายถึงว่าอะสมมติตอนนี้สี่ทุ่มแล้วเออพี่เก่งก็ยังรู้สึกไม่ง่วงว่ะ
อืม
แต่ว่ามันมันก็จะแบบมี noti ปึ้งขึ้นมาว่าเอ้ยวันนี้นอนได้ไหมเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยหรอ
อ่า อ่า ประมาณอย่างนี้ คือมันจะบอกเลยบอกว่า ถ้าคุณนอนในเวลาเดิมๆ และตื่นในเวลาเดิมๆ ได้ดีเนี่ย consistency คือความสม่ำเสมอได้ดี ร่างกายเรามันจะดีเว้ยดังนั้นหัวใจคือการทำไงให้เราเข้านอนและตื่นนอนในเวลาเดิมๆให้ได้
อืม
ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าโอเคเราอยากให้ชีวิตเราดีเนาะ เพราะว่านอนได้เวลาเดิมๆเราตื่นมาเราจะ fresh สดชื่นทำงานก็จะดีด้วยเนี่ย มันก็จะย้อนกลับมาว่า แล้วทำไงออยถึงจะนอนได้ดี
อืม
สี่ทุ่มเธอก็ไม่หลับ
อืม
มันบอกให้หลับไม่หลับมันก็จะบอกเลยบอกว่า กินทุกอย่างก่อนหกโมงเย็นก่อนทุ่มหนึ่งให้จบไปเลย
อืม
ไม่ใช่มากินดึกๆสองทุ่มสามทุ่มกินเนี่ย มันก็ทำให้ร่างกายเธอต้องมานั่งย่อย มันก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้เธอนอนไม่หลับสุดท้ายเลยที่ดีมาก
ไม่หลับ
อันนี้แล้วคอมเมนต์มีแชท เอไอ
คุยเขาจะแบบ consult เราแบบนี้เหรอ
ใช่ ออยเจอแบบเมื่อกี้แล้วเธอแบบอ่านไม่รู้เรื่องว่าแบบอะไรอะค่าตัวเลขอะไรไม่รู้เยอะไปหมดเลยมันยากเว้ย
อืม เออ
ถาม เอ ไอ เลย บอกว่าวันนี้ฉันเป็นไงบ้าง
อืม
แล้ววันนี้ฉันต้องทำอะไรบ้าง เออ เดี๋ยวมันตอบให้
เฮ้ย
นี่
แล้วอันนี้เขาแบบมีรองรับภาษาเยอะไหมแบบคนไทยใช้ภาษาไทย
ได้เธอพิมพ์ภาษาไทยมาเลยมันตอบภาษาไทย เยี่ยม
ค่าเสียหายของโดยรวมแล้วตัวเครื่องหรือว่าตัวแพ็กเกจอะไรต่างๆ มันพอจะมีแบบ option อะไรให้แบบคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ได้แบบเออคิดว่าจะซื้อหรือไม่ซื้ออะไรยังไงบ้าง
ความจริงแล้วนะออย เครื่องเนี้ยคือฟรี
โอ้
ไม่มีค่าใช้จ่ายเครื่องนี้คือฟรี แต่เธอต้องเสียค่า subscription อย่างน้อย หนึ่ง ปี ซึ่งเขาจะมีแบ่งออกมาเป็น สาม รุ่นใหญ่ๆเนาะรุ่นแรกคือเขาเรียกว่า Whoop วัน
อืม
Whoop วันนี่คือเลเวลต่ำสุด
อืมฮึ
วัดค่าได้ประมาณนึง แล้วก็อันนี้ที่พี่เก่งใช้ก็คือรุ่น Peak Peak เนี่ยคือวัดได้แบบกำลังดีเลย ราคาไม่แพงมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเขาเรียกว่ารุ่น เอ็ม จี เอ็ม จี นี่จะเป็นเครื่องอีกแบบ แล้วก็ราคาสูงขึ้นมาอีกนะ
อืม
เรามาพูดเฉพาะแค่ สอง รุ่นที่คนนิยมใช้คือรุ่น วัน กับรุ่น Peak เนาะ รุ่น วัน เนี่ยค่า subscription เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เหรียญต่อปี ก็ถือว่าไม่แพงนะ ห้าพัน บาทต่อปี
อ๋อจริง
เห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น Peak เนี่ยคืออยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า ก็ประมาณ เจ็ดแปดพัน บาท
อ่า
ต่อปี
อืม
ไม่ถึงหมื่น
อ๋อ
แต่ที่ทำไมหลายคนบอกว่าเป็นหมื่นเพราะเพราะว่ามันไม่ได้มีขายตรงในเมืองไทยไง
อ่ะ
แล้วคนส่วนใหญ่ที่เขาขายกันในตามร้านต่างๆ ที่เขาไปซื้อกันมาตอนนี้คือเขาหิ้วมาพูดง่ายๆเขา import เข้ามา
อืม อืม
แล้วก็เขาก็มาบวกนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเธออยากซื้อถูกนะ
อืม
ฉันชี้เป้าให้ เธอกดสั่ง Amazon อเมซอน ดอท คอม เลย
อืม
แล้วให้เขาส่งมาที่เมืองไทย รอนานหน่อย แล้วก็อาจจะมีเสียภาษีศุลกากรนิดหน่อย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ถึงหมื่น
อืม feel feel สัญญาหนึ่งปีอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วแล้วมันก็จะเป็นตัดเงินรายเดือนหรือมันก็จะตัดเลยทีเดียว
ตัดทีเดียวตัดเป็นรายปี
อ๋ออ่าแล้วปี แล้วเดือนต่อไปหรือปีต่อไปหลังจาก
ก็พอปีต่อไปใช่ไหมมันหมดปุ๊บ มันก็จะหักเงินเธอต่อผ่านบัตรเครดิตอะไรก็แล้วแต่ แล้วถ้าเขามีการอัปเกรดเครื่องใหม่เขาจะส่งเครื่องใหม่มาให้เราเลย เพราะว่าก็คอนเซ็ปต์มันคือเครื่องมันฟรีไง แต่ที่เธอจ่ายคือค่า
อืม
subscription เธอก็จะได้รับการอัปเกรดเครื่องอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ
เป็นไงล่ะ
้
มันดีอย่างนี้นี่เอง
คุ้มค่าราคา
ตกลง ซื้อไหม วันนี้พี่เก่งมีของจะมาป้ายยาออย ตัวนี้ก็คือเจ้า Whoop นั่นเองนะฮะ
เอออะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเราอยากจะใช้ Whoop
นี่คือ keyword เลยคือมันเปลี่ยนชีวิตเรา ความจริงแล้วนะออย เครื่องเนี้ยคือฟรี
โอ้
ถ้าเขามีการอัปเกรดเครื่องใหม่เขาจะส่งเครื่องใหม่มาให้เราเลย เพราะว่าก็คอนเซ็ปต์มันคือเครื่องมันฟรีไง แต่ที่เธอจ่ายคือค่า subscription
ซื้อค่ะ
เอ๊ นี่ทีแรกคิดว่าจะจบว่าจะไม่ซื้อนะเนี่ย
ซื้อแล้วก็วงเล็บพี่เก่งซื้อ
ให้ฉันซื้อให้อย่างเงี้ยเหรอ
พี่เก่งซื้อ
ก็ถอดอันนี้ไปเลยละกัน